สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวง 8944 นะคะ วันนี้ค่ะเป็นดวงความรักนะคะของชาวราศีมีน ช่วงเดือนกรกฎานะคะประจำเดือนกรกฎาชาวราศีมีน ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ติดตามแล้วก็นำไปเป็น guideline นะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะในชีวิตความรักของคุณได้นะคะ อย่าไปตัดสินใจนะคะตามไพ่นะคะไพ่อาจจะตรงบ้างแล้วก็ไม่ตรงบ้างแล้วก็อาจจะเป็น vice versa ได้ด้วยนะคะ ทุกคนคะฝากติดตามช่องนะคะ YouTube ของอุ้มด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ได้ถ้าตรงไม่ตรงยังไงนะคะ ดูดวงส่วนตัว A-M8989 ค่ะ ดวงความรักของชาวราศีมีนไพ่ใบแรกของคุณคือ ติว คุณกำลังมีความรู้สึกว่า นะคะรักใครบางคนมาก คุณรักใครบางคนมากมายเหลือเกินนะคะแต่ด้วย วิบากกรรม ด้วยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าณตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะเหมือนโดนถูกทอดทิ้งนะคะหรือว่าอาจจะเป็นอดีตก็ได้ที่คุณน่ะรักใครคนหนึ่งรักมากแต่รู้สึกเหมือนอยู่ด้วยกันไม่ได้ เหมือนถูกทอดทิ้งเหมือนโดนวิบากกรรมที่ไม่สามารถที่จะแบบ จะรักกันไปได้หรือว่ามันอาจจะมีช่วงจังหวะหนึ่งอะค่ะที่ทำให้ชีวิตรักของคุณห่างกันไปเทกันไปเงียบกันไป เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ฉันไม่อยากที่จะผูกมัดแล้วฉันไม่ได้อยากมีความรักที่แบบเป็นครอบครัวนะคะคุณรักเขามากแล้วก็เคยคิดหวัง เป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะแต่ทีนี้เนี่ยอยู่ๆความรักมันดูน่าเบื่อหน่ายมันดูจืดชืดอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะคบกันมานานมันมีความเบื่อหน่ายมันมีความเฉยชาไม่มีความสุขนะคะ แล้วอยู่ๆความรู้สึกความรักของคุณเนี่ยอยู่ๆมันเกิดพังทลายความเบื่อหน่ายความเฉยชาความจืดจางการไม่มีความสุขไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาคืออาจจะไม่ได้เติมเต็มความสุขของคุณและเขาสักเท่าไหร่นะคะมันเลยทำให้ความรักเนี่ยอยู่ๆมันก็พังทลายแบบโดยไม่คาดหมายนะคะคุณพยายามที่จะตัดสินใจนะคะว่าจะเอายังไงจะเดินหน้าต่ออยากแต่งงานมีครอบครัวนะคะหรือว่าจะมุ่งหน้าไปที่การทำงานคุณคิดแบบนั้นนะคะณตอนนี้นะคะคุณกำลังที่จะคิด ตัดสินใจ ที่มันเด็ดขาดอะเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตรักของคุณนะคะว่าคุณจะเอายังไงคุณจะเดินหน้าสานต่อจะสานสัมพันธ์แล้วก็อยากแต่งงานกับเขาใจหนึ่งอะคุณอยากแต่งงานกับเขานะเพราะว่าคุณคิดแล้วว่าคนคนนี้ อย่างแรกเลยเนี่ยคุณเข้ากันได้เขาเก่งเขาฉลาดปราดเปรื่องเขาทำมาหากินเก่งหน้าที่การงานครอบครัวดูแลแล้วก็เป็นคนที่มี sixth sense นะคะ และคุณก็กำลังคิดว่าเอ๊ะหรือว่าคุณจะหันหน้าไปที่เรื่องของการทำงานดีคุณรู้สึกเหมือนคุณหนักใจนะคะเกี่ยวเรื่องของความรักครั้งนี้รู้สึกเหมือนแบบคุณแบกเขาไว้ไม่รู้จะเอายังไงมีปัญหาเรื่องของความรักตลอดนะคะมีอุปสรรคปัญหาความรักมีอุปสรรคเรื่องของหน้าที่การงานนะคะความรักเนี่ยดูแล้วมันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบคิดมากคิดหนักไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงนะคะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า คุณทนกับปัญหาแบบนี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็มันมีความรู้สึกว่า คุณอาจจะไม่อยากจะทนอะไรอีกแล้วนะคะแล้วมันมีบางอย่างที่คือคุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดโดยการที่คุณอาจจะไปหลงรักใครนะคะที่อายุน้อยคุณอาจจะหลงมัวเมาในการตัดสินใจผิดพลาดคุณอาจจะไปรักใครบางคนนะคะที่ไม่ใช่คู่ของคุณหรือว่าอาจจะไปหลงติดเรื่องของเซ็กไปหลงผิดอะหลงคนที่ไม่ใช่คู่ของคุณนะคะนะคะแล้วทีนี้เนี่ย คุณก็ต้องการที่จะอยากจะติดต่อกับเขานะคะอยากจะติดต่อกับเขา รวมทั้งอยากจะมีหน้าที่การงานนะคะ อยากมีเขาเป็นคู่ชีวิตนะคะเนี่ยคุณอยากมีเขาเป็นคู่ชีวิตคุณอยากจะบอกเขาว่าคุณน่ะรักเขา แต่ความรักครั้งนี้มันต้องสู้อ่ะมันไม่ได้ราบรื่นนะคะเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วนะคะทั้งคู่น่ะจะมีโอกาสได้มาปรับความเข้าใจกันนะคะ จะมีโอกาสได้มาปรับความเข้าใจกัน คือถึงแม้ว่าความรักของชาวราศีมีนนะคะจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะหรือว่าไม่ลงรอยกันไม่มีความสุขจืดชืดยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ทั้งคู่อ่ะ ช่วงที่คุณเงียบหรือว่าช่วงที่คุณห่างหายกันไปคุณจะรู้ตัวเองว่าอ๋อสุดท้ายแล้วอ่ะคือเราก็รักนั่นแหละ แต่มันอาจจะมีบางช่วงบางเวลานะคะที่ทำให้เบื่อหน่ายนะคะได้มีการปรับความเข้าใจนะคะกลับมารักกันเหมือนเดิมมันเป็นบทสรุปที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะมีความสุขกับความรักนะคะแบบนี้ตลอดไปดูแลคู่ของคุณให้ดีนะคะขอให้คุณโชคดีในช่วงเดือนกรกฎานะคะสวัสดีค่ะ